เลิกพูดแล้วนะเกาะกูดโดนตบปากไปแรงๆด้วยข้อมูลสลิ่มมโน อันนี้บอกใครล่ะครับ อันนี้พูดถึงอะไรบอกใครล่ะครับจะสื่อความหมายคืออะไรล่ะครับเลิกพูดแล้วเรื่องเกาะกูดตบปากตบปากใครครับ ตบปากใครครับไปตบปากใครมาล่ะฮะ ข้อมูลอะไรครับมโนนี่คือข้อมูลอะไรล่ะครับผม กูบอกว่ามีทำหาอะไร เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มีมีทำหาอะไรมีเพื่ออะไรยกเลิกแล้วได้อะไรแล้วมีไว้ทำไมมีมีไว้ทำมีไว้แล้วประเทศไทยได้อะไร มึงคิดว่าเขมรเป็นเพื่อนมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ มึงบอกประชาธิปไตยมึงเคยถามไหมเวลามึงเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มึงถามประชาชนไหมแพนด้า มึงถามประชาชนไหมตอนมึงเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มึงได้ถามประชาชนหรือยัง มึงได้มาชี้แจงไหมว่าเราจะทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ โดยการแบ่งผลประโยชน์ใต้เกาะกูดให้พม่าไอ้ให้เขมร นะครับ ขอโทษทีขอโทษขอโทษขอโทษชาวพม่าด้วยนะ ขอโทษขอโทษอ่าพรรคประชาชนพม่าด้วยนะฮะ ประชาธิปไตยปกติของคุณโบประชาธิปไตยปกติต่อต้านรัฐประหาร ให้อำนาจสูงสุดกับประชาชนแต่เวลาเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จะเสียผลประโยชน์เสียทรัพย์สมบัติ นะฮะ เคยถามประชาชนไหมตอนเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เคยถามประชาชนไหมมึงเคยถามไหมแพนด้ามึงเคยถามไหมพรรคมึงอะ พรรคเพื่อไทยเหรอ แต่เอาของในบ้านถ้าเป็นมึงอะกูขออนุญาตได้ไหมมึงแบ่งของในบ้านไหมกูใช้ได้ไหม มึงคิดเหมือนบ้านมึงดิ กูถามว่าไอ้แพรพกโพยอ่ะมึงแบ่งของในบ้านมาให้คนอื่นใช้ไหม นะฮะแล้วเพื่อนบ้านดีนักเหรอมึงคิดว่าเขมรมันดีนักหรือไง พุงทำแจ้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่เกี่ยวกับเกาะกูดเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาให้ชัดจะยกเลิกอะไรยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไง จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ยกเลิกมันไปก่อน ยกเลิกไปเลยไม่รู้จะทำมีไว้ทำหาอะไรมีไว้ประเทศไทยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์อะไรไหนพูดมาดิประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ความสัมพันธ์เหรอความสัมพันธ์ส้นตีนอะไรกับเพื่อนที่เหี้ยอย่างเงี้ยมึงจะเอาความสัมพันธ์ส้นตีนอะไร มึงคบเพื่อนที่จ้องเคมผลงานมึงตลอดเวลามึงมึงคบเพื่อนที่แดกดันมึงตลอดเวลามึงคบเพื่อนอย่างนี้เหรอความสัมพันธ์เหรอไม่ต้องมีหรอกมึงคบกับเขมรแล้วได้อะไร คบแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้มึงจะคบไปทำหาอะไรคิดดิมึงมีเพื่อนไม่ดีมึงจะคบไปทำส้นตีนอะไรแพนด้ามึงคิดจะแบกกูอะพูดถึงประเทศเอาประเทศเป็นตัวตั้งแต่มึงเอาพรรคการเมืองเป็นตัวตั้งไอ้ควาย นะฮะคิดทั้งนิดนึง เอาประเทศชาติเป็นตัวตั้งถ้ามึงเอาพรรคการเมืองเป็นตัวตั้งมึงก็จะแบกอย่างนี้แหละ แพ้พกโพยพูดหาอะไรถูกหมด นะฮะโทนะพูดหาอะไรถูกหมด หาเหตุผลมา support ให้มันถูก เก่งจริงไม่บอกดิ แบ่งแบ่งทรัพย์สมบัติบ้านมึงเลยนะบ้านมึงยังมีรถกี่คันมึงเคยแบ่งให้ประชาชนไหมมึงขายออกมาเลยแล้วแบ่งเลย เงินเงินมีเท่าไหร่อ่ะเงินมีเยอะแยะไม่เหรอมึงแบ่งมาเลยแจกไปดิหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทไม่ต้องใช้เงินประเทศชาติใช้เงินครอบครัวมึงอ่ะแบ่งมาดิ นะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ นะครับตอบมาสิคือตอบอะไรอ่ะมึงถามอะไรกูล่ะ ถามอะไรล่ะมึงถามอะไรอ่ะพี่ปักหมุดให้หน่อยนะผมไม่ไม่ไม่ได้อ่านถามอะไรล่ะ เออไหนอ่ะคำถามมึงอ่ะพิมพ์มาดิอ้าวพิมพ์มาเดี๋ยวตอบให้อยู่ฟังนะ อยู่ฟังนะเดี๋ยวตอบให้ คิดดิ มึงตอบเพื่ออะไรที่มึงคุยเนี่ยมึงแบกมึงมึงพูดเพื่อใคร ที่มึงที่มึงเถียงกูเนี่ยมึงพูดเพื่อใครกูเพื่อเพื่อประเทศแต่มึงพูดเพื่อพรรคสรุปแล้วใครใหญ่กว่า มึงจะคุยเรื่องประเทศชาติมึงจะเอาพรรคตั้งหรือประเทศชาติตั้งมึงตอบคำถามให้ได้ก่อนแพนด้า คุณตอบคำถามให้ได้ก่อน คุณพูดถึงทรัพยากรในประเทศไทย แล้วคุณบอกว่าต้องการที่จะแบ่งเพื่อสร้างความสำคัญอ่าสัมพันธ์ กับเขมร มันให้อะไรเรา มันให้อะไรเรา มึงตอบมาซิว่าเขมรให้อะไรเรา ตอนประยุทธ์ไปให้คณะเจรจาทำงานสลิมหายหัวไปไหนให้คณะเจรเจรจาอะไร มันเสียทรัพยากรหรือยัง นะฮะ ที่เขาไปเจรจา นู่นนี่นั่นต่างๆเพราะเขาต้องไปยืนยัน ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าบอกไว้แล้วว่าแผ่นดินนี้มัน เป็นอาณาเขตของประเทศไทยทุกอย่างภายในอาณาเขตของประเทศไทยมันคือของประเทศไทยไอ้ที่มึงบอกว่าเจรจาเจรจาอะไรเอกสารอะไรเนื้อหาเป็นยังไง ไปดู ไปดู เจ ดี เอ นะฮะ ไปดู ว่าตกลงแล้วที่มึงบอกว่า เจ ดี เอ เจ ที อะไร เจ ที เอ อะไรของมึงต่างๆเนี่ยมันเป็นไทยกับมาเลเซียหรือไทยกับกัมพูชา นะฮะ สองพันยี่สิบสามใช่ไหมไปดู เนื้อหาเป็นยังไง เจรจาอะไรแบ่งกันหรือยังไปดูนะครับไม่ใช่ฟังกันมาต่อๆกันมาแล้วไปหาข้อมูลไปดูเนื้อหามาด้วย จะได้ทราบ นะฮะ เพราะกูก็ไปดูข้อมูลมาแล้ว บอกเป็นการเจรจาลับเจรจาลับแล้วมึงไปรู้ได้ไง ประยุทธ์และประวิตรเริ่มเจรจา Joint Development Area กับกัมพูชา นะฮะ Joint Development Area กับกัมพูชาไปดูนะครับการเจรจา